ในปี สองพันสิบเก้า นี้นะครับ ถือว่าเป็นปีที่สำคัญของทาง Honda กับการฉลองครบรอบ หกสิบ ปี ของการกำเนิดรถในตระกูล ซี บี และเป็นการฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของโมเดลอย่าง ซี บี เจ็ดร้อยห้าสิบ และครบรอบ สี่สิบ ปีของ ซี บี เจ็ดร้อยห้าสิบ เอฟ ตามลำดับ ดังนั้นแล้วจึงมีกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องจากทางฝั่งญี่ปุ่นว่า ภายในปี สองพันสิบเก้า นี้นะครับ ทาง Honda เองนั้นจะทำการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่ในตระกูล ซี บี สู่ระดับสากลด้วยกัน แม้ว่าจะยังไม่มีการระบุชื่อรุ่นและพิกัดแบบชัดเจนนัก แต่ทางสื่อดังอย่าง Young Machine เองนั้น ก็ได้วิเคราะห์ว่าตัวรถ ซี บี คันใหม่นั้น น่าจะมาในพิกัดที่เป็นการย่อส่วนมาจาก ซี บี หนึ่งพันสามร้อย และ ซี บี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซึ่งเมื่อมองภาพรวมในตลาดสากลแล้วนะครับ มันจึงเป็นไปได้มากที่สุดว่าน่าจะมาในระดับ เก้าร้อย ซีซี และจะใช้ชื่อรุ่นว่า ซี บี เก้าร้อย เอฟ ตามการคาดการณ์ โดยลักษณะของตัวรถนั้นมันจะเป็นการเคารพต้นฉบับของรถอย่าง ซี บี เจ็ดร้อยห้าสิบ และ ซี บี เจ็ดร้อยห้าสิบ เอฟ ในอดีต แต่นำองค์ประกอบสมัยใหม่อย่างระบบไฟแบบ แอล อี ดี เข้าไปใช้ และมันน่าจะใช้การระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำมากกว่าจะเป็นหม้อลมเหมือนกับในอดีต ลักษณะการออกแบบตัวรถนั้นคาดว่ามันจะเป็นแบบไฟหน้ากลมหนึ่งดวง มีหน้าจอแสดงผลแบบสองกระปุก ซึ่งยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบอนาล็อกล้วนๆ หรือว่าเป็นแบบอนาล็อกผสมกับดิจิตอลด้วย แฮนด์รถจะเป็นแบบแฮนด์บาร์ยกสูงขึ้นมาประมาณหนึ่ง แต่มีขนาดที่กระชับ ถังน้ำมันมีขนาดไม่เทอะทะ แต่ก็ไม่ได้เน้นส่วนเว้าหรือว่าเหลี่ยมคมแต่อย่างใดนะครับ เบาะนั่งเป็นแบบตอนเดียวยกระดับ แต่ดีไซน์ให้อารมณ์คล้ายๆแบบสองตอน เครื่องยนต์จะเป็นแบบหัวฉีดขนาดประมาณ เก้าร้อย ซีซี สี่ สูบเรียง ดิสเบรกหน้าคู่พร้อมกับระบบ เอ บี เอส ระบบกันสะเทือนหน้านั้นจะมาเป็นแบบหัวกลับ Upside Down ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบคอยสปริงคู่ ภาพรวมแล้วมันยังรักษาความคลาสสิกไว้ในหลายๆจุด แต่ก็ผสมผสานกับเทรนด์ในปัจจุบันได้อย่างลงตัว หากว่ามันมีการเปิดตัวมาตามนี้จริงๆ ก็น่าจะถูกอกถูกใจแฟนๆปีกนก ที่ชื่นชอบรถเนกเก็ตคลาสสิกแท้ๆในอดีตจากทางค่าย แต่หาเล่นได้ยากเต็มทีแล้วในปัจจุบันนี้นะครับ และกับเจ้า New ซี บี เก้าร้อย เอฟ คันใหม่นั้นก็จะสามารถซื้อกันได้ง่ายขึ้น เพราะว่าจะเป็นการผลิตจากประเทศญี่ปุ่น ก่อนจะส่งออกไปวางขายในระดับ global model และมีโอกาสสูงมากที่จะวางขายกันในประเทศไทยบ้านเราด้วย แน่นอนว่าคู่แข่งเบอร์หนึ่งของมันก็คือ แซด เก้าร้อย อาร์ เอส จากทางคาวาซากินั่นเอง เราติดตามเรื่องราวของโมเดลบิ๊กไบค์คันนี้กันต่อไปได้จากทาง GreatBiker เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ